ช่วงนี้เราก็คง น่าจะทราบกันดีนะว่า ในหลวงของเราผู้ที่มีบารมี มากเป็น พระโพธิสัตว์เจ้าลงมาเกิด เพื่อที่จะช่วย สรรพสัตว์ทั้งหลาย นั่นก็เป็นบุญของ ชาวไทย ของเรา ทุกๆคนทีเดียว ที่พระโพธิสัตว์นี้ได้ถือกำเนิดเกิดมานะ อยู่ในประเทศไทย มาเป็นพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงคุณธรรม อันเลิศที่สุด เมื่อพระองค์ได้เกิดมาแล้ว ก็ยังประเทศชาติของเราให้มีความ ร่มเย็น ประชาชนมีความรักมีความ สามัคคีปองดองกัน แม้ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมา ในระยะตั้งแต่พระองค์ได้ทรงครองราชย์นี้ ก็บรรเทา เบาบางลงไปได้ นะด้วย พระบารมี ของพระองค์ท่าน พระองค์ท่านได้ทำประโยชน์นะนานับประการ ซึ่งอาตมาก็คงจะ นะบรรยายมาพูดให้เราฟังนะคงไม่หมด แต่พวกเราก็คงจะมีความซาบซึ้ง ในจิตใจ ในดวงใจของเรา ที่พระองค์ได้มี ต่อพระสนิกรชาวไทย และต่อประเทศไทย ทุกคนก็คงจะมี ความซึ้งใจ ระลึกถึงพระองค์ มันก็พวกเรานั้นน่ะ เป็นข้า ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในทุกๆด้านที่พระองค์ได้ทำประโยชน์ จะเป็นด้านการศึกษาพระองค์ก็ส่งเสริมสนับสนุน การศึกษา ทั้งฝ่ายพระฝ่ายเป็นด้านปริยัติ ส่งเสริมสนับสนุนพระฝ่ายปฏิบัติ และก็สนับสนุนทุกพระศาสนา ตลอดจนการศึกษา นะของ ฆราวาสทั้งหลายพระองค์ก็ทรงสนับสนุนทุกด้าน ตั้งแต่ศึกษาในประเทศ ส่งไปศึกษาต่างประเทศ เพื่อได้บุคลากรกลับมา พัฒนา ประเทศชาตินะของเราให้ มีความเจริญรุ่งเรือง และก็ พร้อมไปด้วยคุณธรรมการพัฒนาด้านเกษตรก็ดี ด้านน้ำก็ดี ด้านเพาะพันธุ์ปลูกข้าวหรือพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆซึ่ง เป็นแหล่งผลิตอาหารที่สำคัญ ของโลกทีเดียว และในวังสวนจิตรลดานั้น ในในพระราชวัง ก็เต็มไปด้วยโครงการต่างๆมากมาย มีแปลงข้าวอยู่ในพระราชวัง มีนาข้าวที่จะเพาะพันธุ์ข้าว แจกจ่ายไป ทั่วประเทศ เพื่อได้พันธุ์ข้าวที่ดีมีคุณภาพ แล้วก็ยังมีการปรับปรุงพื้นดินทั้งหลายให้เหมาะสมกับการเพาะปลูก อันนี้ก็เป็น ตัวอย่าง น้อยๆเท่านั้นเอง เราคงจะทราบกันดีในโครงการต่างๆนะที่พระองค์ได้ทรงทำ ตลอดที่พระองค์ได้ครองราชย์ เพื่อประโยชน์สุขของ นะ ปวงชนมหาชนชาวสยาม ตราบใดที่ ประชาชนไม่ทิ้งท่านท่านก็ไม่ทิ้งประชาชน หลวงพ่อชาก็เคยได้พูดว่า พวกเรา มีภาระ หน้าที่เพียงครอบครัวเดียว เราก็มีความหนักแล้ว ดูในหลวงสิ ท่านรับภาระ ทั้งประเทศ ที่จะพัฒนาให้ ประชาชนในประเทศนั้นอยู่ดีกินดีมีความสุข ท่านจะมีภาระหน้าที่ หนักขนาดไหน พอเราครอบครัวเดียวมีลูกไม่กี่คนเราก็รู้สึกว่ามันหนักกันมาก แต่พระองค์นั้นมีลูกทั้งประเทศ ทั้งหกสิบล้านคน ยันในแต่ละวันพระองค์จะทรงงานดึกดื่นมากทีเดียว และตลอดทุกนะตารางเมตรในประเทศไทยอย่าไปว่าจังหวัดไหนอยู่ตรงไหนพระองค์ชี้ได้หมด ว่าจังหวัดนั้นควรจะทำอย่างไรจังหวัดนี้ควรจะทำอย่างไรบริหารดินอย่างไรบริหารน้ำอย่างไร เพาะปลูกอย่างไร นะอยู่ใน นะ จิตใจของพระองค์ในสมองของพระองค์ทั้งหมดทีเดียว นะทุกตารางเมตรมีความละเอียดรอบคอบ การพักผ่อนของพระองค์นี้ก็น้อยมาก แต่ถึงกระนั้นพระองค์ก็ยัง สนใจซึ่งพระธรรม ฟังพระธรรมเป็นประจำ ออกกำลังกาย ในบริเวณสวนจิตรลดาก็ไม่ได้ว่าฟังเพลง มีเทปก็ฟังธรรมะ หนึ่งชั่วโมงก็ฟังไปได้ หนึ่งม้วนสองชั่วโมงก็สองม้วน ก่อนที่พระองค์จะได้บรรทมก็ฟังธรรมะจนหลับไป เมื่อเสียงเทป หมดหน้าท่านก็พระองค์ก็ทรงตื่นขึ้น ไม่ใช่หลับไปเลยแสดงว่าจิตใจก็จดจ่อ อยู่กับพระธรรมจนจิตนิ่งสงบ เข้าสมาธิ องค์ทำอย่างนี้เป็นประจำ ทางด้านการปฏิบัติกรรมฐานภาวนา ก็ทรงนั่งสมาธิได้นานมากทีเดียว จากที่พระเถรานุเถระได้ สนทนาธรรมกับพระองค์นั้นก็มาบรรยายให้ฟัง เพราะฉะนั้นพวกเรานี่นะเป็นพุทธนิกรของท่าน เราจะตอบแทนพระองค์ท่านอย่างไร จะมีกตัญญูกตเวทิตาตอบแทนต่อแผ่นดินนี้อย่างไร แผ่นดินที่พระเจ้าอยู่หัวของเรานั่น ทรงสร้างมากับมือ ทรงทนุถนอมมา ทรงพัฒนา พื้นแผ่นดิน ให้มีความอุดมสมบูรณ์ ควบคู่กับพัฒนาจิตใจของคนนั้นให้มีคุณธรรม ซึ่งความกตัญญูกตเวทีนี้แหละ เป็นคุณธรรมที่สำคัญ นะของมนุษย์เรา ถ้ามนุษย์เรานั้นไม่มีกตัญญูกตเวที มนุษย์นั้นก็จะไม่ต่างกับ นะ สัตว์ทั้งหลาย ซึ่งเขาไม่มีคุณธรรมข้อนี้ อันนี้ ให้หมายถึงว่า มนุษย์ที่เป็นคน ที่ยังเดินอยู่นี้ ส่วนธาตุสี่ที่เป็นสัตว์เดรัจฉานนั้นอันนั้นเขาก็ต่ำไปแล้ว เขามีวิบากกรรมของเขา แต่คนเราที่เกิดมานี่แหละ นะ ถ้าไม่มีคุณธรรม ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีกตัญญูแล้ว ต่อพื้นแผ่นดินต่อพระองค์ท่าน จิตใจของคนนั้นมันก็ต่ำกว่าความเป็นมนุษย์ มนุษย์แปลผู้มีจิตใจสูงมีคุณธรรมที่สูงส่ง เมื่อจิตใจต่ำกว่านั้นจิตใจก็ไม่ต่างกันกับสัตว์ทั้งหลาย เมื่อพวกเรามาคิดถึงพระองค์ท่านแล้ว ก็แสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทิตา อย่างเช่นพวกเรา แต่งกาย แสดงออกมาทางกายนะ ใส่ชุดดำ หรือว่าเสื้อขาวกางเกงดำหรือดำทั้งชุด อันนี้ เพราะภาวะของเราในขณะนี้ก็เรียกว่าพระองค์จากไปมีภาวะที่ประชาชนทุกๆคนก็มีความเศร้าสลดใจ แต่ถึงกระนั้นเราก็ คิดถึงความดีของพระองค์ที่ทำ เราแสดงออกทางกาย แสดงออกทางวาจาคือไม่สนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจ น้อมคิดถึงพระองค์ทุกวัน ว่าพระองค์นั้นสร้างความดีเอาไว้กับประเทศชาติ อย่างไรบ้าง ในระยะหนึ่งเดือนนี้ก็ดี หนึ่งร้อยวันนี้ก็ดีหรือหนึ่งปีนี้ เราระลึกถึงพระองค์ท่านถึงความดีของพระองค์ท่านที่ได้ทำมานั้น นะวันละหนึ่งอย่าง ก็จะ ระลึกถึงได้มากมายละ หรือถ้าคนที่มีสติปัญญามากระลึกได้วันละหลายอย่างก็ยิ่งดี เมื่อระลึกแล้ว เราก็มีความซาบซึ้งใจเพราะท่านจากไปก็จริงแต่ว่ายังอยู่ในดวงใจของพวกเรา เหมือนท่านยังอยู่ เมื่อท่านยังอยู่ธรรมะ ที่ท่าน สอนไว้ความดีที่ท่านทำไว้ยังอยู่ เราก็จะต้องปฏิบัติตามเพื่อแสดงออกซึ่งกตัญญูต่อท่าน อันนี้แหละแม้ว่าท่านจะจากไปแล้วท่านรับทราบ ท่านก็ยิ่งจะมีความสุขใจมากว่าสิ่งที่ท่านได้ทุ่มเทได้เสียสละ ทุกอย่างทุกประการ ในถิ่นทุรกันดารต่างๆทุ่มเท ความสุขส่วนตัวของท่านแทบไม่มี พระเถระจึงพูดว่าพระองค์ไม่เคยคิดถึงตัวพระองค์เองเลย คิดถึงแต่ปวงประชา อันนี้แหละเป็นนะ จิตใจของ พระพระโพธิสัตว์เจ้า ผู้มีบารมีมากแล้วจริงๆ ไม่ใช่เฉพาะว่าชาวไทยนี้เท่านั้นนะ แม้ชาวต่างประเทศซึ่งเป็น โยมเป็นพระก็ตาม ก็มีจิตใจเช่นเดียวกับเรานี้ นะ เช่นว่า มีโยม ลูกศิษย์วัดของเรานี้แหละมีถิ่นฐานอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ ชื่อโยมศักดิ์ชัยโยมอุไรวัน แล้วก็มีลูกชื่อธนิตก็เป็น ลูกชายของแม่ชีมณี ที่อยู่ที่วัดมาบจันทร์ของเรานี้แหละ ปกติแล้วครอบครัวนี้ก็ไปทำบุญที่วัด เหลียงซางซ่วงหลิน เป็นประจำ วัดเหลียงซางซ่วงหลินที่อยู่ในประเทศสิงคโปร์นี้ เป็นวัดเก่าแก่เป็นร้อยปี นะเป็นร้อยปี โยมก็เกิดเดินทางกันไปทั้งครอบครัวไปทำบุญ นะ เมื่อเมื่อวานนี้ซึ่งตรงกับวันพระของจีนก็คือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเก้า เป็นวันพระของจีนเพื่อทำบุญเนื่องในวันที่จะ ครบรอบวันประสูติองค์บรมโพธิสัตว์พระอวโลกิเตศวรซึ่งเป็นที่เคารพสูงสุดของครอบครัวของโยมศักดิ์ชัยโยมอุไรวัน ก็ไปเจอกับพระที่วัดเหลียงซางซ่วงหลินนั่น พระท่านก็ดีใจว่า โอ้โยมนี้อายุยืนนะ เพิ่งจะพูดถึงนะครอบครัวของโยม อยู่พอดี ระยะนี้ไม่เห็นว่า โยมไม่ได้มาวัดนะ ไปไหนมาทำอย่างไรก็สนทนากัน ท่านเคยเล่าให้ฟังว่า แต่ตอนเย็นๆเมื่อพระท่านมารวมกัน นะที่ ศาลาที่ท่านทำนะกิจกรรมของท่านนั้น เมื่อมารวมกันแล้ว ก็ได้สนทนากัน ถึงในหลวงของเธอว่ามีอาการป่วยมาก พระทางวัดนั้นก็มี น้ำใจที่ประเสริฐมาก นำประทีปนะนำประทีป อย่างดีพร้อมทั้งดอกไม้ ไปบูชาเทพเจ้าผู้กุมดวงชะตา เพื่อขอให้ท่านได้ช่วยให้ในหลวงของเรานั้น มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์หายป่วยจากโรคภัย ขณะที่นำเทียนถวาย เทพเจ้าผู้คุมดวงชะตานั้น ปรากฏว่าแสงสว่างก็วูบลงท่านก็ตกใจ แต่ยังไม่ดับ ท่านก็พากันสวดมนต์ภาวนา ขอให้ในหลวงของเรานั้น มีสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัย จากโรคภัยไข้เจ็บ แต่ไม่นานท่านก็ได้ยินข่าวถึงความสวรรคตของพระเจ้าอยู่หัว ท่านก็เล่าให้กับครอบครัวโยมศักดิ์ชัยฟังว่า ท่านตั้งแต่เล็ก นะ ตั้งแต่เล็ก จนโตนี้ ได้ทาน ข้าว ของประเทศไทย ตลอดมาจนเป็นพระก็ยังได้บริโภคข้าว ของประเทศไทยยังได้ฉันข้าวของพ่อข้าวประเทศไทยอยู่ ซึ่งไม่ใช่ว่า เอ่อ เป็นการหาซื้อมาด้วยเงินทองนะ อันนั้นก็เรียกว่าเป็นทางโลกก็มีการแลกเปลี่ยนกันด้วยเงินทองเพื่อให้ คนที่เขาทำเขาปลูกนั้นอยู่ได้ ความหมายอย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น หมายความว่ากว่าจะได้ข้าวพันธุ์ที่ดีและเป็นไปแนะนำให้ชาวนาปลูกข้าว อันนั้นน่ะเป็นคุณธรรม ความดีอันประเสริฐของในหลวงของเธอใช่ไหม ที่ท่านพัฒนาพันธุ์ข้าวต่างๆ แล้วก็สอนวิธีปลูกปรับปรุงดินทั้งหลายด้วยเพื่อให้ได้ข้าวด้วยคุณภาพที่ดี ทำให้อาตมาก็ดีพระทางวัดนี้ละ ได้ขบได้ฉัน ท่านก็มีความกตัญญู กตเวทีคิดถึงในหลวงว่าท่านเป็นหนี้ของในหลวง เป็นหนี้ของประเทศไทยนะ ที่ท่านได้บริโภคบริโภคข้าว ที่ดีอย่างนี้ทุกวัน บอกพระที่นี่มีความคิด เหมือนกันหมดอย่างนี้ ก็ก็ถามในหลวงของเธอนั้น เป็นคนพัฒนาอย่างนี้ใช่ไหม โยมของเราก็ตอบว่าใช่ ในหลวงนั้นเป็นผู้ที่มีความรู้ ที่พัฒนาพันธุ์ข้าวที่ดีให้กับชาวนาแล้วยังมี การพัฒนาเรื่องระบบชลประทานระบบน้ำระบบดินไปพร้อมด้วย นะท่านก็พูดว่าท่านเป็นหนี้ ในหลวงของเรา ในในหลวงของเธอนี่แหละนะ คงจะสอนประชาชนชาวไทยนะ เพราะชาวสิงคโปร์ที่พอมีเงินบ้างก็มาเที่ยวประเทศไทยและมีความประทับใจ ในนิสัยของคนไทยที่มีนิสัยอ่อนโยน ไม่โต้ตอบ นิสัยที่อ่อนโยนนะ หรือว่าเรียกว่ายิ้มสยาม ของชาวไทยนี้คงจะได้มาจากพระราชาของเธอที่มีคุณธรรม เห็นไหมว่าเขาไม่ได้มองแต่เราแล้ว ท่านมองไปถึงผู้ที่ทรงคุณธรรมเป็นประมุข เป็นคนบอกคนสอนคนแสดงให้เห็น พระองค์นั้น เป็นผู้ที่มีความอ่อนโยนจริงๆเมื่อท่านไปกราบพระเถรานุเถระนั้น พระองค์มีความเคารพคารวะอ่อนโยนเป็นอย่างมาก หรือแม้แต่ประชาชนของท่านผู้แก่ผู้เฒ่านั้นพระองค์ไม่ได้ถือตัว นะอ่อนโยนมีความรัก ด้วยใจจริง พูดอย่างนี้ โยมของเราก็ตอบไปว่าอันนี้ นะพระองค์จากไปแล้วก็จริงอยู่แต่ยังอยู่ในดวงใจ ของครอบครัวของกระผมพร้อมทั้งประชาชน นะชาวไทย ทั้งประเทศ โยมของเรานั้นก็กั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ มีความซาบซึ้งใจถึงความดี ของสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งมีอยู่แล้วเต็มหัวใจ ก็รู้ว่าประชาชนของเราชาวไทยของเราคงเป็นอย่างนั้น แต่นี่ท่านเป็นพระ ที่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทย อยู่ประเทศสิงคโปร์ ญาติโยมก็ซื้อข้าวมาก็มาถวายท่าน แต่ว่าด้วยน้ำใจของท่านด้วยคุณธรรม ที่มีในใจของท่านที่คิดละเอียด ยังคิดถึงความกตัญญูกตเวทิตา ต่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ต่อชาวนาที่ได้ปลูกข้าวให้ท่านได้ บริโภค อันนี้น่าสรรเสริญ ในคุณงามความดี คุณธรรม นะที่ท่านได้มี ท่านทำทั้งทางกายการสวดมนต์ภาวนา ทั้งนำ ประทีปที่ดีที่สุดไปจุดกับถวายเทพเจ้า ไทยสวยเอี้ยะ เป็นเทพเจ้าสืบชะตา ท่านทำทุกวิถีทางที่จะให้ในหลวงของเรานั้นมีอายุยืนยาว พวกเรานั้นเป็นชาวไทย อาตมาก็คงจะ ทราบอยู่ว่า พวกเรานั้นก็มีจิตใจที่ระลึกถึง พระองค์ท่าน นะพระเจ้าสมเด็จพระเจ้าอยู่ที่พระองค์ได้ จากพวกเราไป แต่จากไปนี้จากแต่เพียงร่างกาย นะ แต่จิตใจของท่านถ้าพูดถึงธรรมะจิตใจแล้วพระองค์นั้นยังอยู่ เพราะอะไรพระองค์ยังอยู่ในใจของเรา เรายังจำพระองค์ได้ ว่าพระองค์นั้นทำความดีเอาละอะไรไว้บ้าง ในให้กับประเทศชาติกับประชาชนชาวไทย เรายังจำได้ เมื่อเรายังจำได้แสดงว่าพระองค์นั้นยังอยู่ในใจของพวกเรา เมื่อพระองค์อยู่ในใจของพวกเรานั้น พวกเราก็จะต้องตอบแทนคุณของท่าน ตอบแทนคุณของแผ่นดินนี้ ที่เราได้ นะมาอาศัยอยู่ใต้ร่มพระโพธิสัมภาร ของพระองค์นับว่าพวกเรานั้น นะมีบุญ มีวาสนา ที่ได้มาเป็นข้ารองพระบาท ของท่าน อาตมาก็เห็นวันนี้ญาติโยมมากันมาก แต่งกาย ด้วยความเรียบร้อย เรียกว่าระลึกถึงพระองค์ท่าน ก็มีความรู้สึกว่าซาบซึ้งใจ ที่ดวงใจของพวกเรานั้น ถึงเวลานี้แล้วก็จะแสดงออกมาว่าเป็นดวงใจเดียวกัน เป็นอันเดียวกันมีหลัก นะเคารพบูชาอันเดียวกัน และความสามัคคีที่เป็นอันเดียวกันนี้แหละมันจะมีพลัง ขับเคลื่อน ให้พวกเรานั้นเดินต่อไป เพื่อประเทศชาติของเรานั้นจะได้มีความเจริญรุ่งเรือง นะคงอยู่ได้ ตลอดกาลนาน เมื่อประชาชนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีศรัทธา เคารพและมีธรรมะมีกตัญญูกตเวทิตาซึ่งเป็นคุณธรรมที่สำคัญหาได้ยากในโลก ซึ่งพระองค์ท่านนั้นเป็นผู้มีกตัญญูสูงสุดทีเดียว ต่อพระมารดาของท่าน และพระองค์ก็มีธรรมะ นะ ในดวงใจของท่านอย่างเต็มเปี่ยมมีคุณธรรมมีพรหมวิหารสี่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา หรือบารมีทั้งสิบที่เรียกว่าทศพิธราชธรรมนั้นพระองค์ได้ทำทุกประการ อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ และพวกเราล่ะจะทำอะไรถวายนะพระองค์ท่านบ้าง พวกเราก็ถามจิตใจของพวกเราว่า ต่อแต่นี้ไปแล้ว ให้เราคิดถึงพระองค์ท่าน ด้วยความดีที่พระองค์ท่านได้มีทุกๆวัน และก็พยายามทำ ทุกๆวัน เช่นว่าเมื่อเรามีความโกรธก็คิดถึงพระองค์ท่านว่าพระองค์ท่านนั้นเป็นผู้ที่มีความเมตตาสูง มีความรักต่อบุคคลอื่น เราก็ควรจะมีความรักเหมือนพระองค์ท่านอย่างนั้น พระองค์ท่านมีความเสียสละ ทางกาย วาจา ทางทรัพย์เราก็ควรทำอย่างเหมือนกับพระองค์ท่านอย่างนั้น พยายามทำอย่างนั้นพระองค์ท่านมีทรงศีล ศีลห้าศีลอุโบสถในวันพระ พวกเราก็จะต้องบำเพ็ญความดีอย่างนั้น พระองค์ท่านสนใจในการฟังธรรมนั่งสมาธิกรรมฐาน เราก็จะต้องพยายามทำอย่างนั้นเหมือนกัน เมื่อทุกๆคนได้ทำอย่างนี้พร้อมๆเพียงกันแล้ว ก็จะเป็นพลังจะเป็นพลังของบุญที่จะถวายเป็นพระราชกุศล นะ แก่พระองค์ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่งาม ที่สุดนะที่พวกเรา น่าควรจะทำ ดูอย่างพระพระภิกษุที่วัดเหลียงซางซ่งหลินนี้เห็นไหมว่ามีจิตใจที่สูงอย่างไร มีจิตใจที่ละเอียดอย่างไร แม้ได้ทานข้าวจากญาติโยมสิงคโปร์นำมาถวายหรือคนไทยที่ ประเทศสิงคโปร์มาถวายก็ตามแต่ท่านก็คิดละเอียด จนมาถึงว่าเป็นเพราะในหลวงของเรานี่เอง ที่ได้ พัฒนาพันธุ์ข้าวที่ดี สอนคนให้ปลูกข้าว ให้ได้พันธุ์ข้าวที่ดีมา จนท่านได้บริโภคใช้สอยอันนี้เป็นคุณธรรมที่สำคัญ นะของท่านที่เดียวที่มีอยู่ในใจ ถ้าบุคคลใดมีคุณธรรมซึ่งกตัญญูนี้ กตเวทีนี้แหละรู้คุณของท่านแล้วก็ปฏิบัติตอบแทน เป็นบุคคลที่ หาได้ยาก ในโลกนี้ เพราะฉะนั้นคนน่ะมีจำนวนมากแต่คนที่จะรู้และมีคุณธรรม กตัญญูนั้นน่ะ มีน้อย พระเจ้าตรัสได้ว่าหาได้ยากในโลก แต่อย่างไรก็ตามพวกเรานั้นน่ะ นะ อาตมาหวังว่าพวกเราคงจะเป็นหนึ่งในผู้ที่มีกตัญญู ต่อพื้นแผ่นดินประเทศไทยต่อพระองค์ท่านต่อในหลวง ให้พิจารณาอย่างนี้นะทุกวันทุกวัน จิตใจของเราก็จะเจริญงอกงามในการประพฤติ ในการปฏิบัติ ก้าวหน้าอยู่เสมอ ก้าวหน้าไปจนถึงว่ามีบารมีมาก เมื่อมีเรามีบารมีมากแล้ว นะพระองค์ท่านจากไปแล้ว แต่ว่าอยู่ในใจของเราเมื่อเราทำตามพระองค์ท่านในที่สุดแล้ว ใจของเรานั้นก็จะไปอยู่ใกล้ชิดกับใจของพระองค์ท่านนะไม่ได้ไปไหน อยู่ใกล้ชิดกับท่านติดตามท่านไป ด้วยคุณงามความดี อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ในณเวลานี้ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อพระองค์ท่านจากไปพวกเรานั้นก็ให้อยู่ในความสงบและไม่รื่นเริงบันเทิงใจ สนใจในการสร้างความดี นะให้มีธรรมะ พวกเราจะจิตใจของเราก็ยิ่งจะมี บุญกุศลมาก เราก็จะได้ถวายพระราชกุศล ให้พระองค์นั้น ได้มากขึ้นเพราะพวกเราทุกๆคนนั้นก็เป็นหนี้ของพระเจ้าอยู่หัวกันทุกๆคนเลย นะแม้แต่พระนี้ มาบวชแล้วก็ได้ความอุปถัมภ์จากพระองค์ท่านเป็นอย่างดี ทั้งด้านการศึกษาปริยัติด้านการปฏิบัติ และเป็นผู้สนับสนุน ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกประการ ทำให้พระสงฆ์นั้นนะมีโอกาสมีเวลาที่จะพัฒนา ความรู้ พัฒนาจิตใจ อาตมาจึงขออนุโมทนาที่พวกเราทุกคนนั้นมีดวงจิตดวงใจ มีความเคารพคารวะเทิดทูน มีความตั้งใจมีความกตัญญู ต่อพระองค์ท่านก็ขอให้ปฏิบัติกันอย่างนี้กันตลอดไปนะเจริญพร